และนี่ก็คือการจัดอันดับ 10 ตัวละครที่เก่งที่สุดในเรื่อง inazuma eleven เฉพาะภาค Endo หรือซีซั่นที่ 1 2 และ 3 ตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆฮะ เริ่มเลย อันดับ 10 ตกเป็นของเทเลส กัปตันทีมชาติอาร์เจนตินา ที่มีเซนส์ฟุตบอลสูงมาก โดดเด่นเรื่องการป้องกันโดยเฉพาะท่าไม้ตายกำแพงเหล็กที่ไม่เคยมีใครทำลายได้ อันดับ 9 อิจิโนเซะช่วง 2 ซีซั่นแรกปูเนื้อเรื่องตัวละครว่าเป็นเด็กอัจฉริยะ แต่จริงผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวละครนี้มันเก่งหรือว่าโดดเด่นกว่าคนอื่นสักเท่าไหร่ จนมาในซีซั่นที่ 3 ก็ต้องยอมรับเลยว่าเก่งกว่า 2 ซีซั่นแรกแบบลิบลับเลยแบกทีมอเมริกาสุดๆแต่ก็น่าเสียดายที่ร่างกายไม่แข็งแรง อันดับ 8 นี่ขออนุญาตให้ 3 คนนะ ก็คือโทรามารุโซเมโอกะและก็ฟุโดสำหรับโทรามารุแน่นอนว่าเป็นเด็กอัจฉริยะที่มีทักษะไม่แพ้รุ่นพี่ในทีมโซเมโอกะก็โดดเด่นเรื่องลูกยิง ส่วนฟุโดแม้จะไม่ได้โดดเด่นเรื่องท่าไม้ตายขนาดนั้น แต่ถ้าได้ดูวิธีการเล่นของเขาก็จะพบว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่สำคัญกับทีมมากๆเลย สามารถเปลี่ยนเกมได้โดยใช้จังหวะเล่ห์เหลี่ยมและไหวพริบที่ดีครับ อันดับ 7 ฟิดิโอแนวรุกจากทีมชาติอิตาลีที่มีความสามารถรอบด้านทั้งการทำเกม การยิงประตูรวมถึงเกมรับเองก็ด้วย เกือบที่จะเข้ารอบชิงครับ แต่โดนโลโคโค่ตบเป็นขี้ อันดับ 6 ฟุบุคิเป็นนักเตะ overall อีกคนที่ไปสุดทุกทางเช่นเดียวกัน ทั้งการทำประตูที่ความสามารถระดับต้นๆของ inazuma เจแปน และก็การเข้าสกัดที่ระดับต้นๆของทีมเช่นกัน มีความเร็วสูสีกับคาเซมารุอีกต่างหากแต่ช่วงหลังถูกจับไปเป็นกองหลังซะส่วนใหญ่ผลงานเลยไม่ค่อยมีเท่าที่ควร อันดับ 5 โกเอนจิจริงๆแล้วโกเอนจิเป็นตัวละครที่เก่งโดดเด่นมาตั้งแต่ 2 ซีซั่นแรกแล้ว แต่พอมาในซีซั่น3ครับผมกลับรู้สึกว่าหลังจากที่เจ้าตัวได้ท่าอาคีคงสว่านไปแล้ว แกก็ดูจะหยุดนิ่งความสามารถไปสักพักเลย มีท่าประสานเพิ่มมาก็จริงครับ แต่ถ้ามีช็อตเด็ดลูกเตะเดี่ยวอีกสักท่าเนี่ยก็อาจจะทำให้อันดับมันขยับเยอะกว่านี้ อันดับ 4 คิยามะฮิโรโตะเก่งมาตั้งแต่ช่วงที่เป็นกัปตันให้กับทีม The Genesis แล้วนะฮะ แต่พอมาในซีซั่นที่ 3 ช่วงต้นแอบมีแผ่วเล็กน้อย แล้วค่อยๆมีบทบาทกับทีมมากขึ้นตามลำดับ จนมาในแมตช์สุดท้าย ลูกยิงที่ยังตาตึงผมอยู่ในทุกครั้งที่ได้ดูเลยก็คือเทนคุโอโตชิหรือว่าเวหาฟาดพิภพที่ทำลายหัตถ์เทวะเอ็กของโลโคโค่ได้ด้วยตัวคนเดียว ซึ่งถือเป็นลูกยิงสุดโหดที่ทำให้เขาอยู่อันดับ 4 ไปเลย มาถึงอันดับที่ 3 คิโดรายนี้นี่ต้องเรียกว่าเป็นกระดูกสันหลังของ inazuma เจแปนเลยก็ว่าได้ คือถ้าได้ดูคลิปสรุปของผมเนี่ยหรือจะไปดูใน anime เองก็ตาม ทุกคนก็จะรู้เลยว่าคิโดแบกทีมแทบทุกนัด คิดอะไรไม่ออกบอกคิโดเลย เดี๋ยวพี่แกคิดหาวิธีเอาชนะให้รับอันดับ 3 ไปเลย ส่วนอันดับที่ 2 ก็ตกเป็นของพระเอกของเรื่องอย่างเอนโดเอาจริงก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะเลยสำหรับเอนโดเนี่ยเป็นทั้งกัปตันทีมที่ดีเป็นนายประตูที่ดี แถมบางทีเนี่ยชอบออกมายิงเองด้วย ไม่รู้นี้ข้อดีข้อเสีย ส่วนอันดับที่ 1 ของนักเตะที่เก่งที่สุดในทั้งหมด 3 ซีซั่นผมก็ต้องยกให้กับโลโคโค่ฮะคือความเหนียวเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกับเอนโดมากๆ แถมยังสามารถยิงประตูได้โหดกว่า ace striker ของญี่ปุ่นอย่างโกเอนจิหรือว่าคิยาม่าซะด้วยซ้ำแมตช์ชิงชนะเลิศเนี่ยก็แบกทีมเต็มที่และทั้งวิ่งขึ้นมายิงเอง และยังต้องวิ่งกลับไปเซฟด้วยถึงจะแพ้ทีมพระเอก แต่ว่าความเก่งเนี่ยผมก็ยกให้โลโคโค่เป็น the best ของ inazuma eleven ในยุคเอนโดไปเลยนั่นเองครับ